ฮายายปู ดอกไม้เขาเกือบล้นก็ขี่รถจักรยานมาเล่นในหมู่บ้านจ้า
จ้า
เพิ่มเลยจ้าโอ้ยบ้านเฮากับบรรยากาศดี
เย็นดีเนาะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้ายายปูเป็นยังไงบ้างจ้าวันนี้อากาศเย็นแจ่มใสเนาะ
จ้า
โอ้ยสวัสดีจ้าเพื่อนๆมื้อนี้ก็เว้าเล่าคือเก่าจ้ามื้อนี้เสมอจันก็สิมาที่คุ้มเขมรจ้าเพราะว่าที่พำนักเสมอจันที่อยู่ณขณะนี้ก็ อยู่คุ้มเขมรแต่ว่าเสมอจันนี่สิอยู่ชายแดนติดกับคุ้มลาวจ้าเพื่อนๆมื้อนี้ก็สดชื่นแจ่มใสก็มาเจอท่านผู้จ้าก็สิมานั่งคุยกับเพิ่นสนทนา
จ้า
หมู่บ้านเดียวกันจ้าเพื่อนๆเสมอจันก็ มา ขี่รถจักรยานมาตามปกตินั่นแหละจ้าในหมู่บ้านกับหมู่บ้านเดียวกันก็มาเจอท่านผู้ก็สิมาเว้า สนุกสนานกันจากประสบการณ์ชีวิตจากเพื่อนๆมหัศจรรย์แห่งชีวิตนะจ้าท่านผู้
จ้า
จ้า จ้าก็มาเจอท่านผู้นะจ้าก็สวัสดีอีกรอบจ้าท่านผู้สวัสดีตอนเช้าจ้า
จ้าสวัสดีจ้า
ก็มาเป็นปกติบ้านเฮาเนาะ
จ้า
อากาศสดชื่นแจ่มใสเห็ดไทยเห็ดหน้าแล้วเนาะท่านผู้
จ้า
ก็มวลมวลมิตรมวลก็มวลภาวะชีวิตแสนมหัศจรรย์นี่ก็ เป็น Amazing นะจ้าเพื่อนๆแล้วก็เรื่องเล่าต่างๆท่านผู้นี่เพิ่นเป็นอันคล้ายๆว่า สุดยอดของคุณแม่จ้าเพื่อนๆเพราะว่าเพิ่นนี่ได้ดูแลครอบครัวเพิ่นอย่างดีจ้า ชีวิตในเรื่องเล่าของเพิ่นก็เป็น Amazing เรื่องเล่าต่างๆมากมายคือจังคำว่ามหากาพย์เนาะท่านผู้เนาะ
จ้า
มหากาพย์ก็หมายถึงว่าชีวิตนี่เป็นแบบว่าเรื่องเล่าของการ Amazing เรื่องเล่าของการใช้ชีวิตแต่ละคนก็มีเสน่ห์แตกต่างกันไป
จ้า
บ่คล้ายๆว่าบ่มีการที่แบบว่าสิมีข้อจำกัดเพราะว่าแต่ละคนก็มีความเป็น Amazing ในชีวิตของเจ้าของ
จ้า
เพราะว่าก็เป็นเช่นนั้นเองจ้ะแล้วก็ทีนี้คอยก็สิ มา เว้าเรื่องสนุกสนานของชีวิตเพิ่นนิดนึงเพราะว่าท่านผู้เพิ่นก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวจ้าแต่ว่าความสุขเจ้าก็มีหลายเนาะในอดีตเนาะ
จ้า จ้า
เป็นสาวงามแบบข่อยนี่แหละแต่ว่าตอนนี้เพิ่นก็อายุหลายกว่าข่อยแต่ข่อยก็มีความงามแน่อยู่จักหน่อยนึง <laughs> จ้าเพื่อนๆ <laughs> อันนี้ข่อยก็มาในดอกลีลาวดีเรื่องความรักพระเรวตะกลีลาวดี
จ้า
แต่ไอ้ท่านผู้เขาก็สิ พูดถึงว่าชีวิตคนเฮาก็มีขึ้นมีลงไปธรรมดาปกติขึ้นขึ้นลงลงอาจารย์เพื่อนๆเรื่องเล่าที่ในอดีตก็มีทั้งความสุขแล้วก็มีทั้งความปนเศร้าเข้ากันไป จากของท่านผู้เนี่ยเพิ่นก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวสุดยอดคุณแม่เลยจ้านี่ข่อยก็สามารถที่ยกนิ้วให้เพิ่นได้เลยจ้าเพราะว่าเพิ่นเป็นแม่เลี้ยงที่เป็นแบบว่ามีความอดทนสูง
จ้า
เพราะว่าเพิ่นก็ได้มี เรื่องเล่าเกี่ยวกับ คล้ายๆว่าลูกเพิ่นอาจแบบว่า เป็นคนพิการจ้ะเพื่อนๆแต่ก็บ่เป็นหยังเพราะว่าคนเขาก็พิการกันทั่วประเทศไทยเนาะท่านผู้เนาะ
จ้า
มีมากมายมีแบบอุบัติเหตุบางคราวออกมากมายก็ทั้งลงเขาลงหยังก็มีมากมายแต่ว่าท่านผู้เพิ่นได้ดูแลลูกเพิ่นเป็นอย่างดีเลยจ้ะสุดยอดคุณแม่เลยจ้ะเพื่อนๆ
จ้า เกือบ 20 ปีแล้วเนาะ
เกือบ20 ปีแต่เกิดอุบัติเหตุเนาะ
ตั้งแต่ 47พุ่น
จ้ะแต่ก็บ่เป็นหยังดอกท่านผู้เพราะว่าข่อยก็สามารถเป็นอุบัติเหตุได้คือกันพอมาอยู่ในปัจจุบันเพราะว่าข่อยนี่ขี่รถออกไปนี่ก็อาจจะเกิดได้แต่ว่าเจ้าถือว่าเป็นคุณแม่ที่สุดยอดคุณแม่ได้ดูแลลูกอย่างดีแล้วก็
จ้า
ได้ปฏิบัติลูกอย่างแบบสุดยอดเลยจ้ะเพื่อนโอ้แต่ก่อนลูกเพิ่นนี่ก็เป็นผู้บ่าวที่หล่อมากๆจ้ะว่าเพิ่นนี่มีการประกวดอันยกตัวอย่างหนึ่งเลยจ้ะประกวดที่แม่น้ำมูลเรื่องเล่าเกี่ยวกับขยะเป็นเทพเจ้าเป็นเพิ่นชื่อว่าอาคิล่า
จ้า
แล้วเพิ่นก็มีเรื่องเล่า story ผู้สาวนี่ญาติกันเลยจ้ะเพื่อนๆบ่ว่าจะเป็นสาวแท้สาวเทียมนี่ก็ญาติกันเพื่อนๆคงสิว่าโอ้ยเว้านี่โม่บ่น้อนี่จ้ะท่านผู้เอารูปมาให้เบิ่งเลยจ้า
เอามาลูกมา
จ้าลูกนี่จ้าหน้าตาน่ารักแห้งจ้าเพื่อนๆให้เพื่อนๆเบิ่งรูปจ้า เรื่องเล่า story ของเพิ่นก็มีมากมายเลยจ้าเพื่อนๆมื้อนี้ก็ได้คุยสนทนาท่านผู้เรื่องเล่าในการดูแลลูกชายเนาะ
จ้า
ตั้งแต่เช้าเป็นจังไดจ้าเริ่มตื่นขึ้นมาเลย
ตั้งแต่เช้าก็เขาตื่นขึ้นมาแม่นบ่เขาตื่นขึ้นก็ต้องยกเขาใส่รถ
จ้า
ยกเขาใส่รถก็เอาออกมานั่งข้างนอก
เข้าห้องน้ำห้องท่าเนาะ
ห้องน้ำก็ เวลาถ่ายก็ถ่ายใส่กางเกงแล้วแม่ก็เมียนเอา
จ้า อ๋อเบิ่งก็
นอนถ่ายอยู่นั่นเลย ก็เมียนเอาเมียนเช็ดล้างเจ้าของ
เรื่องเล่าแบบนี้นี่ท่านผู้บ่แม่นว่าเกิดเฉพาะเจ้าเด้อ ทั่วโลกจ้ะ
หลายคน
หลายหลายขันบางที่
เขาลำบากกว่ายายก็มี
มีมากมายจะเห็นบ่คนที่อยู่ได้ไอ้คล้ายๆประเทศที่เป็นแบบว่า อุบัติเหตุหรือว่าเรื่องเล่าในไอ้ คนที่ลำบากกว่าเจ้าก็มีหลายเพียงแค่มุมมองที่เหลียวเห็นบ่เจ้าทำดีแล้วจังซี่นะยายผู้ แล้วก็เป็นยังไงต่อจ้าทีนี้ก็พอได้ตาช่วงเสาร์ผ่านไป
ก็ป้อนเขาป้อนหยังแล้วก็ตกตอนเที่ยงก็อาบน้ำให้เข็นออกมาอาบน้ำ
จ้า จ้า
อาบน้ำให้หยังให้ก็ป้อนเขาตอนเที่ยงยามแลงก็ต้องเขาบ่นอนยกขึ้นเตียงอีก
อ๋อจ้า
จังซี่ประจำซุมื้อต้องเฮ็ดจังซี่
มีความเหนื่อยล้าบ่จ้า
ก็เมื่อยอยู่ก็เจ็บหมดแล้วนี่ยกหลายก็เจ็บ
ท้อบ่
ก็ ลางเทื่อก็ท้ออยู่ ลางเทื่อก็ท้อลางเทื่อก็ เห็นลูกหยอกแน่ยังแน่ก็ดีใจ
ว่าเป็นแม่เนาะ
จ้า
จ้า
ก็รีตนสงสารลูกอยู่
เจ้าทำได้ดีมากๆเลยจ้าท่านผู้
จ้า
ข่อยก็ คือว่าข่อยก็บ่สามารถทำได้ขนาดเจ้าพระเจ้านี่คือว่าเป็นแม่ดีเด่นโดยอัตโนมัติเลยจ้า
จ้า
ดูแลลูกได้ดีมากๆแต่เฮาก็ต้องเสริมแบบว่า
ผู้ใดบ่เจอก็บ่ฮู้แล้วเนาะ
แน่นอนที่สุดท่านผู้ขอปรบมือให้วลีนี่เป็นวลีอมตะเพราะว่า
จ้าขอบคุณหลายๆเด้
จ้า
อจ้า
วลีนี่เป็นวลีอมตะไผบ่เจอบ่ฮู้คันบ่ได้เจอบ่พ้อบ่ฮู้บ่ได้สัมผัสในเรื่องราวแบบนี้
จ้า
เพราะว่าเรื่องราวแบบนี้นี่เกิดขึ้น ต้องแบบว่าเดี๋ยวต้องสัมผัสเองจ้ะ ข่อยนี่ก็ต้องเจอคือกันจ้ะ เห็นว่าข่อยเป็นสาวงามมาสิ ข่อยก็สิเฒ่าได้คือกันนะจ้ะ
เฒ่าทุกคนแหละ
จ้า
แต่อย่าอวดโตว่าโตเลยอายุน้อยยังงามอยู่อย่าอวด
จ้า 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 ก็เรื่องราวความทุกข์ความลำบากมันก็มีหลายเนาะ บรรยายบ่หมดดอกจ้า เหมือนชีวิตทั่วโลกทุกคนเลยเนาะจ้า
โอ้ คันเว้าให้ฟังนะ ตั้งแต่เริ่มต้นมานี่หมดมื้อ สิเว้าแต่เรื่องเก่าเรื่องอดีตมาเลย
เรื่องราว
ชีวิตนี่
เรื่องราวอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นแล้วก็บ่เป็นหยัง เพราะว่าได้เกิดขึ้นแล้วเนาะ เพราะว่าเป็นธรรมดาของชีวิตจ้ะ เป็นจั่งนั้นเองเนาะ
จ้ะ
เฮาก็มาสร้างมูลค่าเพิ่มในชีวิต มื้อนี้ก็สดชื่นแจ่มใส เพราะว่าข่อยก็ผ่านไปผ่านมาเจอท่านประจำมาแล้วจ้า มื้อนี้ก็เพิ่นอยากให้เป็นแบบเก็บที่ระลึกไว้ในยูทูบไว้ได้เห็นกันเนาะ
จ้า
เจ้าข่อยสิไปก่อนก็บ่ฮู้
บ่ไปง่ายดอก
จ้า ก็เรื่องราวก็เก็บไว้ในยูทูบได้เป็นความระลึก ได้หันมามอง ได้บางทีท่านผู้เพิ่นก็ได้เบิ่ง เพิ่นก็มีรอยยิ้มนะจ้าเพื่อนๆ
จ้า
จ้า ก็ขอบคุณหลายๆนะจ้าท่านผู้มื้อนี้จ้า ขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า
ขอบคุณหลายๆเด้อ
จ้า